สวัสดีค่ะ คลิปนี้รักจังจะมาตัดต้นไม้อีกนะคะ ซึ่งยังไม่แล้วเสร็จนะคะ ภารกิจในวันนี้ต้องรีบทำให้แล้วเสร็จ ต้นนี้คือต้นกระถินค่ะ ทุกคนเป็นต้นกระถินที่เกิดเองในซอกนี้ ตรงนี้เรียกว่าซอกเลยทีเดียว เพราะว่าพื้นที่แคบมากแค่หนึ่งเมตรเองค่ะทุกคน เพราะว่าเดิมเป็นสวนนะคะ แต่ว่ารักจังต่อเติมพื้นที่ขึ้นมาใช้สอยเป็นห้องเก็บของค่ะ ดังนั้นพื้นที่ห่างจากกำแพงก็เลยเหลือแค่เมตรเดียว ซึ่งตรงนี้ลูกชายไม่มีเวลามาเดินดูอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นมุมอับสายตานั่นเอง ต้นกระถินก็เลยเกิดได้ตามอำเภอใจหลั่นล้ากันเติบโตสูงใหญ่ปี๊ดเลยทีเดียวเชียวคุณแม่มาเห็นนะคะ จากไปอยู่บ้านสวนตั้งหนึ่งปีกลับมา ไอ้ย่าต้นนั้นก็โตต้นนี้ก็ใหญ่ โอ้โห เต็มบ้านไปหมดเลยค่ะ คุณแม่ก็มาสะสางสิคะทุกคน มาอยู่บ้านกรุงเทพหนึ่งเดือน ใช้เวลาในการสะสาง <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ใช้หลายวันนะคะ แต่ว่าคุณแม่ก็นั่งทำงานออนไลน์ไปด้วย ก็เลยมีเวลามาทำใกล้ๆจะกลับบ้านสวนนี่ค่ะ ทุกคนดูเห็นไหมว่าต้นของเขายาว ปี๊ดไปจนถึงบ่อปลาเลยแล้วจังต้องตัดส่วนปลายออกไปครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ เพราะว่าต้นเขายาวเกินสูงเกินนั่นเองค่ะ แล้วค่อยมาตัดลำต้นที่เหลืออยู่นะคะ นี่ใช้มือ <laughs> มือมือที่สามมือที่สี่ช่วยอีกแรงหนึ่งนะคะ นี่ค่ะโคนต้นของเขายังตัดไม่ขาดนะจังก็มาฉับๆอีกรอบค่ะ เรียบร้อยค่ะทุกคนก็ยกออกไป ยังมีอีกหนึ่งต้นต้นกระถินเช่นเดียวกันค่ะทุกคนน้องเกิดชิดตัวบ้านเลยทีเดียวเชียวนี่ค่ะทุกคนดูสิช่างสรรหาที่เกิดได้จริงๆนะคะ ต้นกระถินเนี่ยค่ะเผลอแป๊บเดียวกลับมาหนึ่งปีตรงนั้นก็สูงตรงนี้ก็ใหญ่เต็มบ้านไปหมดเลยค่ะ นี่เรียบร้อยค่ะทุกคนตัดไม่ได้ยากเลยนะคะ คลิปนี้จบแค่นี้ก่อนนะคะ ภารกิจยังไม่เสร็จสิ้นค่ะ ติดตามชมภารกิจต่อไปนะคะ ขอบคุณเพื่อนที่รับชมจนจบ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ